สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกุม หรือลัคนากุมนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สิบห้า เมษายน สองห้าหกห้า แต่อาจารย์ต้องขอโทษนะคะ ที่อาจารย์ทำงานล่าช้ามาก เผอิญว่ายังอยู่สวนอยู่อีกสองวันก็กลับกรุงเทพแล้วนะคะ ก็อาจจะทำคลิปไม่ ไม่ได้ต่อเนื่องสม่ำเสมออาจจะไม่ทันเวลาด้วย ต้องขอประทานโทษด้วยค่ะ ท่านได้พลังงานไพ่นี่สำหรับดวงคนมีคู่ก่อนนะคะ ราชาไม้เท้าแล้วก็เก้าเหรียญ ชาวราศีกุมนะ King of Wands Nine of Pentacles Eight of Cups แปดถ้วย Chariot Eight of Swords แปดดาบนะคะ พลังงานไพ่ที่ขึ้นแบบนี้บ่งบอกถึง ความทุกข์นะคะ ความทุกข์ที่เราหาทางออกไม่ได้อยู่ตอนนี้นะคะ เราอยากจะ ไปให้พ้นสุดล่าฟ้าเขียวก็ได้นะ บางครั้งเบื่อชีวิต อยากไปไกล อยากไปเผชิญชีวิตแบบ โลดโผนบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่แล้ว มันเหมือนกับ เราก็ยังจมปากกับอดีตที่เจ็บปวดกับสิ่งที่ เขาอ่ะอืมไม่ใส่ใจเราเหมือนเดิมนะคะบางบางท่านอาจจะไม่ได้แปลว่าเลิกกันนะคนที่มีคู่รักอยู่แค่น้อยใจแค่คนรักไม่มีเวลาให้หรือคนรักคุณอาจจะอยู่คนละจังหวัดคนละประเทศกับคุณการคอนแทคการติดต่อกันน่ะมันมันไม่สม่ำเสมอเขาอาจจะติดงานอยู่ก็ได้ แต่แต่ตัวเรามีความรู้สึกว่าเราอ่ะ ไม่ค่อยมีความสำคัญสำหรับเขาแล้วหรือไงอะไรประมาณนี้มากกว่าจะบอกว่าเลิกก็ไม่ได้เลิกนะอาจารย์มองอ่ามันแค่ไม่มีเวลาให้กันนั่นแหละเอาเรามาดูตัวเขาบ้างเผื่อ อ่าชาวราศีกุมจะสบายใจขึ้นมาได้บ้างเนาะว่าทำไมคนรักถึงสนใจตัวเองน้อยลงหรือ ไม่มีการสื่อสารพูดคุยกัน มากมายเหมือนเดิมคือมันน้อยมากหรือบางที เขาเรียกว่าทักไปก็อ่านแต่ไม่ตอบไลน์ อะไรประมาณนี้ก็ได้นะ หรือบางคนอยู่บ้านด้วยกันแท้ๆก็เหมือนกับอยู่คนละฟากฟ้าอะไรประมาณนี้ ดูตัวเขาแล้วนะคะเขาเป็นพลังงานไพ่เจ็ดดาบ เขาเป็นไพ่เจ็ดเหรียญ อาจารย์มองเขาเหมือนมุ่งมั่นเรื่องเงินเนาะแต่นั่นแหละก็มีหนึ่งถ้วยเข้ามาเดี๋ยวดูก่อนนะ มีไพ่เจ็ดเหรียญมีไพ่หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยอาจจะแปลเป็นอย่างอื่นก็ได้อ่าแปลอย่างอื่นไม่ได้แล้วแบบนี้สามถ้วย สิบดาบอืมอาจารย์แปลอย่างนี้นะตอนแรกอาจารย์ยังคิดว่าเขา เขาน่าจะอืมมีเป้าหมายอะไรบางอย่างในเรื่องของความสำเร็จแต่ก็เป็นด้วยแหละอ่ะพูดอย่างนี้ก็แล้วกันคนคนนี้หนึ่ง ไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยมันเป็นภาพคนถือตะกร้ากำลังจะไปเก็บผลไม้กระดาษนะ ผลไม้ที่เป็นรูปเหรียญนะคือเก็บผลประโยชน์เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ การที่มีเป้าหมายนะคะไพ่หนึ่งถ้วยความสำเร็จของชีวิตการเฉลิมฉลอง ในแง่ที่เขาพยายามผลักดันตัวเขาเองให้ประสบความสำเร็จอยู่นะคะเพราะฉะนั้นสิบดาบ เขาก็อาจจะเครียด กับสภาวะที่เป็นอยู่ในเรื่องของการทำงานการแก้ไขปัญหางานเจ็ดดาบอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบนู่นนี่นั่นนี่คือประเด็นที่หนึ่งที่เขาเป็นอยู่เจออยู่ ประเด็นที่สองค่ะมันอาจจะมีใครบางคนเข้ามาวุ่นวายในชีวิตเขาจริงเป็นเรื่องของความรักจริงด้วยนะ มีคนเข้ามาแต่คนนั้นอาจจะมีผลประโยชน์ต่อกันกับเขาเขาอาจจะต้องจำเป็นที่จะคอนแทคกับคนนี้ติดต่อสื่อสารเพื่อผลประโยชน์ของเขาเองแล้วมันทำให้ตัวเขาเนี่ย พอเข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วเนี่ยพอการที่จะจบ ความสัมพันธ์กับสิ่งที่เข้ามา เป็นประเด็นในชีวิตเขาเนี่ยมันจบค่อนข้างยาก นะคะมันเข้าไปเกี่ยวแล้วมันจบยากอะไรประมาณนั้นเขาก็ไม่ถึงขั้นว่าเขาอยากจะเลิกกับคุณมันเพียงแต่อีกคนที่เข้ามาเขาอาจจะคิดเรื่อง ของผลประโยชน์ที่เขาจะได้ อ่านะคะเสร็จแล้วมันเหมือนกับไปติดบ่วงติดกับดักอ่าในสิ่งที่ตัวเองวางแผนเจ็ดดาบแต่แล้วตัวเองกำลัง เหมือนกับ เรียนแก้แล้วมันก็ต้องเรียนผูกอะไรประมาณนั้นแต่เขายัง อ่า เรียนเรียนผูกแล้วต้องเรียนแก้ขอโทษขอโทษค่ะเหมือนเขาก็ยังทำไม่ได้อะไรประมาณนี้นะโอเคแล้วมันดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะไปต่อกันยังไง อ่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ ไพ่อัศวินไม้ก็ยังก็ยังที่จะต้องติดต่อกันนะเดี๋ยวเขาก็ติดต่อกลับมาแหละค่ะสามเหรียญราชาเหรียญเขาก็คงจะบอกว่า ใจเขาว่าอยู่ที่คุณคนเดียวนะคะราชาเหรียญแปลเปิดใจนั่นเป็นภาพเปิดหีบเงินอัศวินถ้วยแล้วก็ราชิราชินีถ้วยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องบอกว่าเขาอะยัง ยังรักและยังต้องการคุณอยู่มันเพียงแต่ว่า นั่นแหละค่ะปัญหาที่อาจารย์อ่านไปเพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาจะต้องพยายามแก้ปัญหาของเขาเองเขาคงจะติดต่อและพูดคุยกับคุณสามเหรียญอัศวินอ่าไม้เท้านะอ่า การเปิดใจกับคุณการบอกเหตุและผลกับคุณค่ะเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมก็ต้องรอไปก่อน บางครั้งคนเรามัน พอมันไปเจอปัญหาแบบนี้เขาก็ไม่อยากให้คุณชื่อต้องไม่ไม่สบายใจเขาจึง ไม่ไม่คุยไม่ ไม่พยายามที่จะคุยคุยแล้วอาจจะ ยิ่งไปกันใหญ่ นะคะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเราเคลียร์ให้จบก่อนแล้วค่อยกลับมาพูดคุยกันดีไหมค่อยกลับมาแบบ เป็นความสุขกันอีกครั้งไหมประมาณนั้นน่ะนั่นคือความสัมพันธ์อันจะเกิดขึ้นนะสำหรับชาวราศีกุมคนมีคู่ที่มีปัญหาอยู่นะคะอาจารย์ก็ อ่านได้ประมาณนี้อ่ะเรามาดูดวงคนโสดก่อนนะคะ คนโสดชาวราศีกุมภ์คะคุณได้ไพ่สเตรน คุณได้ไพ่ห้าเหรียญ ได้ไพ่หกหกหกถ้วย ได้ไพ่เด็กถือถ้วย ได้ไพ่ Justice ได้ไพ่ The Lover คนโสดนะคะอาจารย์มองว่า อดีตก็เจ็บปวดแหละคำว่าห้าเหรียญน่ะมันลดระดับความสัมพันธ์ลงเหลือคำว่าเพื่อนหกถ้วยไพ่สเตรนแต่เราก็อาจจะยัง ผูกพันกับคนเก่าอยู่แต่เราก็มีความเข้มแข็งขึ้นมานะไพ่สเตรนเป็น ไพ่พลังงานธาตุไฟประจำราศีสิงห์นะเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์ครองเรือนนี้มันก็อาจจะหมายถึงความยิ่งในศักดิ์ศรี รักศักดิ์ศรีที่ตัวเองจะต้องแบบ เออ โอเคนะถ้ายังไงฉันก็อยู่ของฉันได้ไม่มีคุณก็ไม่เห็นจะ เอ่อ จะตายอะไร <laughs> ถ้าพูดแรงๆนะก็อาจจะแนวนั้นจริงๆนะคนโสดคุณคุณคุณเข้มแข็งแล้วอ่ะคุณก็คิดว่าไม่แคร์ไม่สนก็ได้ I don't care อะไรก็ว่าไปนะแล้วเด็กถึงถ้วยอ่าปลากระโดดออกจากถ้วย คุณอยากไปก็ปล่อยปลาลงใน แม่น้ำก็ปล่อยไปอะไรประมาณนี้นะคะไพ่ Justice กับ Lover อ่า เดี๋ยวฉันก็มีคนใหม่เข้ามาผมก็มีคนใหม่เข้ามาได้ เอ่อนะคะ Lover ก็น่าจะเป็นสิ่งที่อ่าเดี๋ยวขอเปิดเพิ่มนะคะ มีความรักดีๆเข้ามามี เทวดานางฟ้ากลางปีกออกเหมือน จะแบบ ให้เขาเรียกว่า พรก็ได้นะให้พรฉากหลังเป็นดวงอาทิตย์นะภาพนี้สวยนะคะคุณจะเจอความรักที่ดีอาจารย์ขอขยายเพิ่มนะ อ่าราชินีพระจันทร์ ไพ่เดอะฟูคุณจะเป็นอิสระในการที่จะเลือกรักใครก็ได้ที่คุณพอใจที่คนนั้นให้ความสำคัญกับคุณนั่นเองนะคะราชินีดาบนะคะคุณก็จะมีความสุขดังไพ่ขึ้น ราชินีพระจันทร์เนี่ยเป็นไพ่แห่งความมีเสน่ห์นะจงมั่นใจเลยว่าคนโสดคุณมีเสน่ห์คุณมีคุณคนต้องการคุณอีกเยอะคุณจะเจอคุณเลือกได้ต้องบอกสวยเลือกได้หล่อเลือกได้ค่ะนะหรือความดีความ เอ่อเขาเรียกว่าความขยันความมีโปรไฟล์ที่ดี ของคุณนี่แหละเป็นที่ สนใจของคนอื่นอยู่เดี๋ยวจะมีคนดีๆเข้ามาอาจจะเป็นชาวราศีตุลชาวราศีเมถุนหรือชาวธาตุลมคนเกิดวันจันทร์ก็ได้นะคะก็ดูไปนะคะ โอเคขอคำแนะนำค่ะ ไพ่คำแนะนำจากไพ่ Oracle ชุดจุดเทียนนะ ไพ่เหมือนการ balance นะคะไพ่ใบนี้ การทดสอบการทดลองไพ่จะบอกว่าชีวิตเนี่ยนะคะมันคือการเรียนรู้ให้เราเนี่ยรู้จักปรับตัวเราเองนะคะเพราะใบหน้าคนจะ ข้างหนึ่งเป็นหญิงข้างหนึ่งเป็นชายนั่นแหละคือการ balance ตัวเองการรู้จักปรับเปลี่ยน การทดสอบทดลองนะคะความรักก็เหมือนกันมันอาจจะมีการทดลองใช้ชีวิตร่วมกัน อะไรที่มันผิดพลาดเอาปรับตัวเข้ากันได้ก็ปรับไปแต่ถ้าอะไรที่มันไม่ได้ นะคะ จริงๆแล้วมันมีผิดพลาดได้ทั้งนั้นเราต้องเข้มแข็งและปล่อยมันไปแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ดีกว่านะคะต้องปรับอารมณ์ตัวเองให้ได้นะคะ อ่ามันจะต้องมีคือโลกเขาสร้างให้มาเป็นคู่กันอยู่แล้วหญิงก็คู่กับชายถ้าเปรียบเทียบอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะหน้าข้างหนึ่งเป็นหญิงข้างหนึ่งเป็นชายหรือฉากมุมบนมีพระอาทิตย์กับพระจันทร์อ่าอยู่มุมบนด้านซ้ายของไพ่มันก็เหมือนมีกลางวันก็มีกลางคืนมีหญิงก็มีชายอืมมันมันไม่อยู่โดดเดี่ยวหรอกอะไรประมาณนี้นะไพ่จะบอกให้คุณคิดแบบนั้นคุณจะมีความสุขได้ค่ะขอให้โชคดีทุกท่านค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ